สามารถจะเข้ารหัสแล้วดูได้
เอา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 เกิดอะไรขึ้น
มันจะกลายเป็นว่าคนในภูมิภาคซึ่งดูผ่านดาวเทียม
เอา เกิดอะไรขึ้น อะไรวะ
ถ้าเป็นจานรุ่นเก่า ผมไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าจะจอดำไหมอ่ะ แล้วเอาเงินทองไปซื้อต้อง1,400
ทำไมอ่ะ เอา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 
มันต้องให้ทั่วถึง
เอา
จอดำหรือเปล่า
เอาเอา
อันนี้เป็นคำถามพิจารณา
เอาอะไรวะเนี่ย
ช่วงหน้า
เอา
กลับมาไล่เรียงให้เห็นภาพชัดกรณี
โอ้โห
ตารางการถ่ายทอดที่ออกมาช่วงเดียวฮะ
อะไรนี่ อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย มันกดตัวนี่เหรอ อะไรนี่ เอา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  เอา เอา เกิดอะไรขึ้น
แรง
เอา
ทางเลือกเหลือ
เอา
นี่แหละความแกร่งที่ทุกคนลองแล้วมิตซูบิชิไทรทันคันแกร่งต้อง
เอา เอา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  เอาเอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เวลาของชีวิตสุขภาพเป็นเรื่องคาดเดาไม่ได้
เอา
D Health Plus และ Elite Health Plus ความคุ้มครองสุขภาพเหมาจ่ายวงเงินสูง
เอา เอา
ที่พร้อมดูแลคุณในทุกช่วงเวลาของชีวิต
อะไรเนี่ย
จากเมืองไทยประกันชีวิต
ถ้ามีอาการขาดวิตามินบีเนื่องจาก
อะไรเนี่ย
ความเครียดผ่าตัดหรือเจ็บป่วย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
รักษาอาการขาดวิตามินบีด้วยแน
เกิดอะไรขึ้น เอาเอาเอา
บีรวม 9 ชนิดและโคลินไบ